วิดีโอนี้สามารถช่วยชีวิตคุณได้ ไฟป่าสามารถเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหัน และอยู่นอกเหนือการควบคุมได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะวันที่อากาศร้อนและลมแรง หากคาดว่าจะมีวันดังกล่าว อันดับอันตรายอัคคีภัยอาจอยู่ที่ High หรือสูงกว่า และ DFES อาจประกาศห้ามจุดไฟเด็ดขาด ซึ่งหมายถึงห้ามจุดไฟกลางแจ้ง รวมถึงแคมป์ไฟและทำอาหาร บาร์บีคิวที่ใช้ถ่านและไม้เป็นเชื้อเพลิงก็ถูกห้ามด้วยเช่นกัน คุณยังคงใช้เตาบาร์บีคิวแบบใช้ก๊าซหรือไฟฟ้าได้ ตราบเท่าที่ใช้โดยผู้ใหญ่ และไม่มีอะไรติดไฟได้ในบริเวณนั้น และมีแหล่งจ่ายน้ำพร้อม เช่น มีสายฉีดน้ำอยู่ใกล้ๆ หากคุณต้องการย่างบาร์บีคิวที่อื่น ดูเว็บไซต์ Emergency WA เพื่อหาว่าทำอะไรได้บ้าง ในวันที่ห้ามจุดไฟเด็ดขาด การอนุญาตให้จุดไฟจะถูกระงับไว้ชั่วคราว และไม่อนุญาตให้ทำงานเกี่ยวกับความร้อน เช่น การเชื่อมและการเจียน หากคุณอยู่บนฟาร์มให้ถามเทศมณฑลท้องถิ่นของคุณว่ามีคำสั่งห้ามเก็บเกี่ยวและเคลื่อนไหวยานยนต์หรือไม่ หากมีจะทำการเก็บเกี่ยวไม่ได้ หากคุณฝ่าฝืนกฎระหว่างการห้ามจุดไฟเด็ดขาด คุณอาจต้องถูกลงโทษรุนแรง มีการห้ามจุดไฟเด็ดขาดเพื่อรักษาความปลอดภัยของทุกคน ดังนั้นทำสิ่งที่ถูกต้อง และช่วยป้องกันไฟป่าในฤดูร้อนนี้ เพื่อค้นหาว่ามีการห้ามจุดไฟเด็ดขาดในพื้นที่ของคุณหรือไม่ ไปที่ emergency.wa.gov.au.